สวัสดีครับ FC วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู นะครับ ตัวนี้เป็นจานตัดหญ้านะครับ แล้วก็เป็นตัวจานรองสกรูยึดใบมีดในตัวนะครับ เป็นสมูทตี้ไปในตัวนะ ตัวนี้ เรียกว่า NS24P นะครับ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะ เดี๋ยวผมเอาตัวที่แกะแล้วมาให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะสักครู่นะ นี่คือตัวที่แกะแล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ก็ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะ ตัวรุ่นเก่าเนี่ยเราจะใช้เส้นอยู่ที่ 2.7 เท่านั้นเองนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะ เรียบๆไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เราปรับปรุงใหม่นะ เป็นรุ่นแบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็จะมีไอตัวเหล็กกันสึกทั้ง 4 ด้านเลย นะ แล้วก็เราเปลี่ยนไอตัวเส้นเนี่ยให้เป็นเส้น 4 มิล นะครับ ก็เราปรับปรุงตัวเส้นเนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าเคยร้องเรียนว่าตัวเดิมเนี่ยมันขาดง่ายเพราะมันเป็นเส้นเล็กนะ ครั้งแรกที่เจอกันก็ไม่ค่อยประทับใจ ก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นเส้นใหญ่ไปเลย เที่ยวหน้าท่านใดที่ใช้มันครั้งแรกนะครับ ก็ต้องประทับใจเพราะว่าเราใช้เส้นใหญ่ แล้วก็ ใส่ให้ดูด้วยว่ามันใส่ได้แน่นะครับ4 มิลได้แน่นอนเลย ตัวเส้นเนี่ย ยาวประมาณ 1 เมตรกับ6เซนติเมตรนะครับที่เราใส่เข้าไปนะ แล้วก็ไอตัวกันสึกเนี่ย แต่เดิมมันไม่มีนะครับเห็นไหม เวลาใช้มันก็จะสึกหรอง่ายที่นี่ ตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวกันสึกเหล็กแล้วเนี่ยนะมันก็จะใช้ทนอีกเยอะเลยนะแล้วก็ตัวล่างเนี่ยทำให้ถูกกับพื้นแล้วมันก็ลื่นนะครับโอเคนะครับเราก็ปรับปรุงใหม่ตลอดเวลา โอเค ถ้าท่านมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ขอบคุณที่รับชมครับ